สวัสดีครับพี่เสือ
สวัสดีครับวันนี้ฉันที่เวสที่ลึกแล้วเขามาจับเลยทุกคน
<laughs> พี่เสือบอกว่าพี่เสืออยู่ที่เวสต์วิวนะครับเซ็นทรัลเวสต์วิวนะเขามาจัดแสดงไดโนเสาร์แบบนี้นะครับทุกคนนี่ นะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปดูว่ามันจะมีตัวอะไรที่เหมือนกับ Jurassic World บ้างถูกไหมโอเคโอเคนะครับถ้าถูกใจอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ด้วยหนึ่งเข้ามาด้วยนะ
ดีมากเลยกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับทุกคนครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกันอุ้ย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 โอ้โห นี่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 อันนี้มันเหมือนกับตัวที่อยู่ใน Jurassic World เปล่า เหมือนไหม มันชื่ออะไร เฮ้ยมันแบคคิโอมันตัวใหญ่มากนะแต่เขาเอามาได้แค่คอนะทุกคน <laughs> นี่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  โอ้โหแบคคิโอซอรัสนะตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนนี่แค่หัวมันยังสูงมากเลย นะครับแล้วดูด้านล่างกันพี่เสือดูด้านล่างกัน โว้นี่เป็นเวิร์กที่เขาจะแสดงนะครับทุกคนไปลงไปดูข้างล่างกันดีกว่า พี่เสือเขาเคยมาจัดทีหนึ่งใช่ไหมถ้าใครจำได้นะเราเคยมาถ่ายที่นี่แล้วทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่นี่เขาจัดใหม่นะทุกคนนี่ มาเจอตัวแรกนะเฮ้ยพี่เสือ นี่มันตัวอะไรกันอะ ดีทีเล็กหรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ พ่นน้ำได้ด้วยไม่ใช่โดนพ่นน้ำได้นะทุกคนแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันปากมันใหญ่มากนะมันสามารถกินพี่เสือเข้าไปได้ทั้งตัวไปยืนที่ไปยืนเทียบสิลูก โอ้โห มันพังทะลุกำแพงมาเลยอะไรนะ เอามีนี่หรือเปล่า มีอะไรนะ โมซาซอรัสหรือเปล่าไม่มีทุกคนไม่มีโอเคไปข้างในกัน นะครับมาที่นี่ก็จะมีนี่ด้วยนะ ไดโนเสาร์ให้เรานั่งนะครับนี่อย่างนี้นะ อันนี้คือเจ้าอะไรนะพี่เสือ อันนี้มันเจ้าทีเล็กนะทุกคนนี่สวัสดีทีเล็ก ดูตาง่วงๆนะเราอ่ะไหนมีตัวอะไรอีก นะครับ นี่ เข้ามาเราก็จะเจอนี่เลยนะ เจ้ายักษ์ใหญ่แห่งโลกจูราสสิก คือเจ้า ไตรเซราทอปส์นะทุกคนโหใหญ่มาก อะไรนะอะไรนะโอ้โหมันไม่ได้ใหญ่แค่ตัวนะทุกคน ไข่มันก็ยักษ์ด้วยเหมือนกัน โอ้โห พี่เสือไปยืนเทียบไข่เดี๋ยวนี้ เข้าไปอยู่ในไข่ได้ไหมเราอะ โอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ นะครับนี่อันนี้เป็นไทรเซราทอปส์นะครับเป็นไงรู้สึกเป็นไง โอ้โห นี่ แล้วมีอะไรนะมีอะไรนะไทรเซราทอปส์เอาเพื่อนมาด้วยเหรอ ไทรเซราทอปส์เอาเพื่อนมาด้วยนะนี่ โอ้โหไอ สวัสดีไทรเซราทอปส์ตัวใหญ่ อุ้ยพี่เสือมีมังกรของแท้พี่เสือเฮ้ยรอบนี้เขามีเฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ ใช่ไหม
ลูกอะไรก็ไม่รู้นะ
เขาบอกว่า don't touch ด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่ใส่ถ่านนะลูก มันคือตัวจริงเปล่า
อันนี้พ่อตัว
ฮะมันคือตัวจริงนะทุกคน <laughs> มันคือกิ้งก่า ดูดิ โอ้โห
มาด้านหลังกิ้งก่าจะมีไทรเซราทอปส์
โอ้โหเฮ้ยแต่หน้าเขาเหมือนไทรเซราทอปส์มากเลย
นี่ด้านหลังไทรเซราทอปส์
ใช่ไหมใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่หน้าเหมือนไทรเซราทอปส์เพราะพูดผิดหน้ามันเหมือนทีเล็กทีเล็กใช่ไหม
มีไทรเซราทอปส์อยู่
เออแต่ไทรเซราทอปส์อยู่นี่อ้าวเสร็จแน่ไทรเซราทอปส์จะจิ้มคอไหมเนี่ยเฮ้ย <laughs> ไหนโอ้โห โอ้โห
นี่ไม่ใช่ตัวเดียวมีตั้งสองตัวเนี่ย
ไหนไปดูสิ เฮ้ยนี่มันตัวจริงนะ โอ้โหทุกคน เขาเอากิ้งก่าตัวจริงมาให้เราดูด้วยอะ ดูดิ สวัสดีครับคุณกิ้งก่า <laughs> โอ้ยนิ่งมากเลย พี่เสือ นอกจากกิ้งก่าเราเจอแล้วอยู่ เจ้าบูหรือเปล่า ใช่ไหมไหนทำท่าแบบสะกดจิตเจ้าบูดิ <laughs> แต่เจ้าบูมันอ้าปากมันจะงับมือพี่เสืออยู่แล้วนะทุกคน เออ โอ้โห อ้าวนะครับด้านนี้มีไหมด้านนี้มีไหมด้านหลังมีไหม เฮ้ยพี่เสือมีด้วยอ่ะ อ้าวพี่เสือหาย มีด้วยอ่ะพี่เสือตัวนี้คือตัวอะไรครับ ตัวอะไร
พารา
อ๋อมีพาราซอโลโลฟัสแต่ว่าก่อนจะไปถึงพารานะเราดูตัวนี้ก่อนเฮ้ย เจ้าลูกแองคิโลหรือเปล่า ใช่ไหมนี่ไงนี่ไงมีชื่อด้วยนะทุกคนนี่แองคิโลซอรัสนะทุกคนตัวน้อยนะน่ารักมากเลย ไปเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านกัน <laughs> นี่นะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาดูพาราซอโลฟัสกันนะครับทุกคนนี่พาราซอโลโลฟัสโอ้โห มันร้องด้วยนะมันร้องด้วยนะ โอ้โหมันร้องด้วยอ่ะ อุ้ยพี่เสือเป็นไงหางมันสะบัดไหม <laughs> ระวังนะมันรุนแรงมากเลยนะหางสะบัดอ่ะ เอออุ้ยร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วร้องอีกแล้ว โอ้เป็นไงเป็นไงพารามันตัวใหญ่ไหม เอ้ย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 หางจะสะบัดไปโดนพี่เสือโอ้โห ทุกคนไป เดี๋ยวเราพาพี่เสือออกไปดูข้างนอกกันว่ามีอะไรต่อนะครับทุกคนครับไป เอาทุกคนเมื่อสักครู่นี้เราเจอกับแม่พาราซอโลโลฟัสนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เจอลูกของเขา นี่เจ้าพาราน้อยสวัสดีครับโอ้โห เป็นไงพี่เสือ อ้าวแล้วทำไมแม่ลูกพารามันมาอยู่กับเจ้านี่ล่ะเจ้านี่ชื่ออะไร
ชื่อนะไม่รู้
อีกัวโนดอนเหรอโอ้โห นี่ อ้าว <laughs> พยักหน้าเหรออีกัวโนดอนสวัสดีนะครับ โอ้ สวัสดีเขาสวัสดีเราด้วยพี่เสือโอ้เยี่ยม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 
ตัวแรปเตอร์
ไหนไหนไหน อ๋อ อินโดแรปเตอร์ทำไมพี่เสือรู้อ่ะ ฮะ มันมีตัวดำๆนี่เนาะมันเหมือนแรปเตอร์เลยนะแต่ว่า นะครับแต่มันถูกนะพี่เสือบอกอินโดแรปเตอร์นะถูกต้องเลยทุกคน นะ นี่อินโดแรปเตอร์นะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างๆต่อนะมีอะไรตัวยักษ์หรือเปล่า พี่เสือเจออะไรต่อละคราวนี้ เฮ้ยอินโดมินัสเล็กเหรอ เฮ้ย หุย ว้ายมันยักษ์มากเลยทุกคนดูดิ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหพี่เสือไปยืนตรงเมื่อกี้ดิพี่เสือเมื่อกี้นี้มือมันจะกัดคอพี่เสือ <laughs> นี่นะทุกคน โอ้ตัวมันยักษ์มากจริง อะไรนะครับ เนี่ยลักษณะของอินโดมินัสเล็กนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นไดโนเสาร์แบบนี้นะนี่ แล้วหัวก็ตัวใหญ่มากว้ายโห
ด้านหลังเขามี
นะครับไหนเฮ้ยโอ้โหเขาต่อสู้กับทีเล็กนี่เอง โอ้โห พี่เสือนะครับยืนอยู่ระหว่างอินโดมินัสเล็กกับทีเล็กซ์นะครับทุกคน ใครจะเป็นผู้ชนะถ้าต่อสู้กัน ทำไมอ่ะ อ๋ออินโดมันตัวใหญ่กว่าโอเคเล็บก็ยาวกว่าด้วยเนาะ เล็บมีหลายนิ้ว ตัวทีเล็กมีเล็บแค่2 นิ้วไหนกาลิมิมัส ไหนพาเพื่อนไปดูกาลิมิมัสหน่อยดิ เดี๋ยวขออนุญาตเดินผ่านนะครับอินโดมินัสเล็กครับ อ๋อเนี่ยเหรอกาลิมิมัสโอ้ยใช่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 แต่ทำไมกาลิมิมัสหันหน้ามาหาเราหน่อยสิกาลิมิมัส นายไม่หันหน้ามาหาเราเลยอ่ะ งั้นเราต้องไปแอบดูหน้าเขานิดนึง เฮ้ยพี่เสือ กาลิมิมัสมันเหมือนมันตัวใหญ่มากเลยอ่ะมันเหมือนกับที่เราเจอไดโนเสาร์ไทยหรือเปล่า ไดโนเสาร์ไทยกาลิมิมัสตัวไม่โตเท่าไหร่เนาะ นี่ส่วนอันนี้นะครับทีเล็กนะ เอ้โหดูเกรงขามมาก อะไรนะดูอะไรนะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ ฮะ เจ้าอาโคซอเหรอไม่ใช่ดิ แบริโอนิก โอ้โห ไดโนเสาร์กินเนื้อเหมือนกันนะทุกคนฟันแหลมเปรียบเลยอะ เจ้าแบริโอนิกนะครับ
ก็เจอคาโน
อ้าวคาโนทอรัสโอ้โหอันนี้ไดโนเสาร์ที่พี่เสือชื่นชอบอยู่นะ ถูกไหมครับ แขนสั้นไหม
ยาว
อ๋อที่นี่แขนมันยาวเหรอ แขนไม่สั้นเท่าไหร่นะแขนยาวอยู่นะครับตัวนี้นะครับ ใช่ไหมเจ้าคาโนทอรัส อ้าวพี่เสือเดินไปไหนเฮ้ยพี่เสือไบริโอนิกขยับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห พี่เสือครับตัวอะไรเนี่ย นาซูโตเซราทอป นาซูโตเซราทอปนะทุกคนนี่มันจะไม่มีเขาตรงนี้ ไม่มีหงอนตรงนี้นะครับตัวเขามันก็จะโค้งๆนะ แล้วพี่เสือตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ข้างในแล้ว นะครับพี่เสือเจอตัวอะไรนะตัวนี้ เขาชื่อว่า
ที่เธอ
พาอะไร พาคีเซฟาโลซอรัสดูดิพี่เสือดูดิ เจ้าพาคีตัวเล็กเจ้าพาคีตัวนี้มีลักษณะเป็นยังไงครับพี่เสือครับ ให้เพื่อนๆดูหน่อย พาคีตัวนี้อุ้ยพี่เสือโผล่หัวมานะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นตัวเล็กๆนะแล้วก็หัวมันนะ
โลก
หัวมันจะโหนกๆตรงนี้นะแล้วมันก็จะใช้หัวในการเป็นอาวุธวิ่งชนกับศัตรูนะครับทุกคน หมดหรือยังหมดหรือยัง มีมินิไทรเซราทอปไหม อ๋อไทรเซราทอปตัวลูกนะครับทุกคนนี่ เป็นไทรเซราทอปตัวลูกนะครับโอ้โหน่ารักมากเลย และตัวนี้น่าจะเป็นอะไร อูราโนปะใช่ใช่ใช่ อูราโนซอรัสนะครับทุกคนครับ อ๋อ
ตีตาเขาหน่อยยังไม่ตื่น
อูราโนหลับอยู่ <laughs> มีกระโดงหลังเนี่ยอูราโนใช่ใช่ใช่เขาบอกว่าใช่ใช่ใช่ด้วยนะ
ใช่เขาบอกว่าใช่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 
โอ้เป็นยังไงบ้างพี่เสือโอเคไหม โอ้มันเยี่ยมมากเลยมันเยี่ยมมากเลยนะครับ พี่เสือทำอะไรอะครับลูก
กำลังระบายสีไดโนเสาร์
โอ้โหระบายสีไดโนเสาร์ซะด้วยทุกคนนี่พี่เสือไปแลกบัตรมาแหละ <laughs> ใช่ไหม มันเขามีกิจกรรมนะครับให้แลกบัตรนะครับแล้วก็มีกิจกรรมให้มาระบายสีด้วยนะทุกคน พี่เสือระบายเป็นตัวอะไรนี่
ทีเร็ก
ฮะ ตัวอะไร
ทีเร็ก
T-Rex นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูผลงานสุดท้ายของพี่เสือกันว่า ออกมาแล้วหน้าตา T-Rex จะเป็น T-Rex หรือจะเป็นจิ้งจก <laughs> ไหนพี่เสือโชว์ผลงานหน่อยสิครับเมื่อสักครู่นี้ไประบายมาไหนมันเป็นตัวอะไรอ่ะ
คือไดโนเสาร์นั่นแหละแต่มันตลก
อ๋อ มันคือ T-Rex นะทุกคนนี่ T-Rex พี่เสือด้านหลังมันเป็นอะไร เฮ้ยอันนี้มันมีแม่เหล็กเอาไปติดได้ด้วยนะเดี๋ยวพี่เสือไปติดที่บ้านนะครับนี่แล้วเมื่อกี้นี้เราลืมพูดถึงตัวนี้ไป ไดโลโฟซอรัสใช่ไหมโอเค เอาไปต่อกันเถอะเอาพี่เสือรอบนี้เดี๋ยว รอบนี้มาเป็นยังไงบ้างครับ เขามีอะไรใหม่มานี่ตรงนี้ใหม่แน่นอนนี่ ตัวจริงตัวปลอมนี่ โอ้ตัวจริงแน่นอนนะโอ้วันนี้ไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์เลยมีตัวไหนที่เหมือนกับจูราสสิกเวิลด์บ้าง ไทรเซราทอปมีไหมมี มีตัวอะไรอีก raptor มีบ้าง raptor
ไม่ใช่ไทรเซราทอปส์มีโปร
อ๋อแต่ตัวบินไม่เห็นเนาะวันนี้ไม่เห็นตัวบินเลยเนาะ โอเคครับพี่เสืองั้นเดี๋ยววันนี้เอาไว้เท่านี้เนาะ อย่าลืมถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับมาที่นี่ได้นะเซ็นทรัลเวสต์วิลล์นะครับนะเขาจัดถึงวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เอาไว้เท่านี้นะใครสนใจน้องมาดูน้องๆตรงนี้ได้นะครับทุกคนโอเคเอาไว้เท่านี้นะพี่เสือนะโอเคครับสวัสดีครับเพื่อนก่อน
เนี่ยเขาแลบลิ้นเขาจะกระโดดลงมาแล้ว
ใช่ใช่สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเอาไปกันเถอะ
เขามีรถให้เรานั่งด้วย